สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจารย์เดินทางมาถึงปทุมธานีนะคะ อยู่ที่วัดวัดคูบางหลวงมาเยี่ยมพระอาจารย์นะคะที่ได้ฉันน้ำคาวตองของอาจารย์ไปนะคะแล้วก็พูดคุยกันอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าสั่งซื้อน้ำคาวตองของอาจารย์แล้วเนี่ยอาจารย์จะติดตามตลอดนะคะ แล้ววันนี้อาจารย์ก็เดินทางมาเยี่ยมพระอาจารย์ถึงที่วัดนะคะ มาสอบถามมาดูอาการกันนะคะ ก็ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ อยากจะให้พระอาจารย์ได้บอกญาติโยม คนที่กำลังดูคลิปอยู่นะตอนนี้ค่ะว่าพระอาจารย์รสชาติของน้ำคาวตองเนี่ยพระอาจารย์ฉันยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยากเลยนะคะ บางคนบอกว่าเป็นยาน้ำมันน่าจะฝืนน่าจะขมมันฝืนแล้วขมไหมคะ
ไม่ไม่ขม
ไม่ขมรสชาติยังไงคะ
ออกเปรี้ยวอ่ะ
ออกเปรี้ยวๆนะคะ พระอาจารย์ฉันมา มีความรู้สึกยังไงกับตัวยาบ้างคะ เห็นพระอาจารย์บอกว่าสิบวันแรกนี่เดินเดินดีขึ้นเหรอคะ
ดีขึ้น
ค่ะ อาการดีขึ้นยังไงบ้างคะพระอาจารย์
เดินเดินมันมันมันคล่องตัวนะ
ค่ะ เดินคล่องตัวขึ้นเหรอคะ และการขับถ่ายล่ะคะ
ปกติ
ปกติดีค่ะ พระอาจารย์ฉันตอนนี้ก็คือก่อนจำวัด สิบมิลลิลิตร ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ปรับนะคะ
อย่าง
ค่ะ เท่าที่พระอาจารย์ผ่านมา พระอาจารย์เคยซื้อยาประเภทนี้ฉันไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยนะคะ อันนี้ก็คือทำไมถึงได้ตัดสินใจเลือกคาวตองเทพาดลมาฉันนะคะ
อย่างที่บอกโยมเงินเหลือน้อยหมดเงิน
<laughs> พระอาจารย์บอกว่าเงินเงินหมดไปกับการรักษาตัวแล้ว พระอาจารย์เป็นมากี่ปีแล้วคะ
ห้าปี
ห้าปี หมดกับการไปรักษาตัวมาเยอะมากนะคะ พระอาจารย์เล่าให้ฟังเนาะ เงินเหลือน้อยแล้วก็เลยได้ซื้อนี่แหละ ห้าร้อยเก้าสิบนี่แหละ ได้สองขวด แล้วเอ่อตอนนี้เท่ากับว่าพระอาจารย์ฉันมาทั้งหมดสามขวดเล็กเนาะค่ะ ใช่ไหม ใช่สาม
หกขวด
หกขวดเหรอคะ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา
อืม
พฤศจิกา
ซื้อมาสามชุด
น่าน่าน่าจะนะ
อ่า สามชุด สามชุดนะคะ ก็ฉันไปแล้ว อ่า สามชุดนี่ก็คือหกขวดเล็กนะคะฉันไปแล้วห้าขวด
จ้ะ จ้ะ
ยังเหลืออีกขวดหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามอาการของพระอาจารย์นะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ก็คือที่พระอาจารย์บอกว่าฉันไปสิบวันแรกรู้สึกว่ามันเดินคล่องเหรอคะ
รู้สึกวันแรกเดินคล่องหน่อย
ค่ะ
เดินไปหลังวัดมันคล่อง
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ ที่กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
ให้พรจ้ะ